เราสองคนมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างในช่วงฤดูร้อนที่จะมาถึงในช่วงเดือนเมษายนนี้ค่ะ ทางด้านของท่านอธิบดีกรมอนามัยนะคะ ก็ได้กล่าวค่ะว่ากรมอนามัยนะคะ ได้จับมือกับกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ร่วมกันนะคะ เฝ้าระวังและสื่อสารเตือนภัยแก่พี่น้องประชาชนนั่นเอง ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ คาดการออกมาแล้วค่ะว่าช่วงกลางเดือนมีนาคมนะคะ วันนี้วันที่ 8 นะคะคุณผู้ชมคะกลางเดือนมีนาคมจนถึงปลายเมษายน อากาศจะร้อนอบอ้าวนะคะ แล้วก็มีอากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่ และคาดการณ์ว่าอุณหภูมิในปีนี้นะคะ ตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมจนถึงสิ้นเดือนเมษายน อุณหภูมิโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ 40-43 องศาเซลเซียส คุณผู้ชมฟังไม่ผิดค่ะ 40-43 องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอเตือนประชาชนนะคะ เฝ้าระวังแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วย เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนก่อให้เกิดการเจ็บป่วยของร่างกาย ตั้งแต่อาการที่เล็กน้อย ไปจนถึงอาการที่รุนแรงจนถึงขั้นเป็น heat stroke นะคะ โรค heat stroke คืออะไรก็โรคลมแดดนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมนะคะ มีปัจจัยเสี่ยงทำงานในที่กลางแจ้งต่างๆ ก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วย โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวด้วยค่ะ
กรมอนามัยนะคะแนะนำพี่น้องประชาชนต้องป้องกันตัวเองจากความร้อนค่ะด้วยการดื่มน้ำสะอาดบ่อยๆนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเวลากลางวันหรือว่าช่วงที่มีสภาพอากาศร้อนจัดค่ะสวมเสื้อผ้าที่สามารถระบายอากาศได้ดีแล้วก็ทาครีมกันแดดทุกครั้งด้วยนะคะเมื่อมีความจำเป็นจะต้องทำกิจกรรมกลางแจ้งรวมทั้งควรที่จะหลีกเลี่ยงการดื่มชากาแฟน้ำอัดลมแล้วก็ที่สำคัญเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ค่ะหากอุณหภูมิสูงขึ้นไปที่ 43 องศาเซลเซียสควรที่จะงดนะคะทำกิจกรรมกลางแจ้งแล้วก็หมั่นสังเกตอาการเสี่ยงของโรค heat stroke หากพบผู้ป่วยโรค heat stroke นะคะให้รีบพาผู้ป่วยเนี่ยหลบเข้าไปอยู่ในที่ร่มก่อนหรือว่าห้องที่มีความเย็นจากนั้นนะคะต้องโทร 1669 แล้วก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะแล้วถ้าหากว่าอาการไม่ดีขึ้นเนี่ยจะต้องรีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลโดยเร็วค่ะทั้งนี้นะคะก็สามารถที่จะรับคำแนะนำในการป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพจากความร้อนนะคะได้ที่เว็บไซต์ของกองประเมินผลกระทบต่อสุขภาพแล้วก็ Facebook กรมอนามัยแล้วก็กองประเมินผลกระทบต่อสุขภาพรวมถึงสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะที่สายด่วนกรมอนามัย 1478 ค่ะ
น้ำสะอาดจิบบ่อยๆนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ครีมกันแดดอย่าลืมเลยนะคะคุณหมอเขาออกมาแนะนำนะคะว่า
อืม
SPF ที่เพียงพอนั้นอยู่ที่ 30-50 นะคะ
ค่ะ
ดิฉันแนะนำเลย SPF 50 เอาไว้ดีที่สุดแล้วคุณผู้ชมต้องดูด้วยนะคะว่าต้องมี PA บวกบวกบวกหลายคนบอกว่าเอ๊ะตัวเองทาครีมกันแดดแล้วแต่ทำไมบางครั้งเวลาทำงานกลางแดดยังมีความเบิร์นบนผิวหนังของเราคุณผู้ชมทาผิดวิธีค่ะการทาครีมกันแดดต้องวัดให้ได้2ข้อนิ้ว2 ข้อนิ้วของใครของใครนะคะวัด2ข้อนิ้วเสร็จแล้วทาไปที่ผิวหน้าเพื่อป้องกันผิวที่จะเบิร์นและก็อักเสบจากแสงแดดนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่